สวัสดีครับ <coughs> นิติธรรม คุณธรรม พึงจำไว้ ทั้งสองข้าง ห่างกันได้ ให้ถวิล คุณธรรม ถูกนำใช้อย่างเคยชิน นิติธรรมต้องตรงศีลไม่ยินยอม <coughs> อยากเห็นเรา เหมือนเขาเปาบุ้นจิ้น คำตัดสินเที่ยงตรงไม่โค้งอ้อม จะเล็กใหญ่อย่างไรไม่รอมชอม จะไม่ค้อมยอมความเอาตามใจ พ่อหลวงทรงห่วงใยให้คำสอน <coughs> อย่ารวบรัดตัดตอนวินิจฉัย ความถูกต้องจะต้องมาก่อนถูกใจ อย่าบกพร่องเพราะควรใคร่ให้ชัดเจน ทุกความคิด ใช้ปัญญาอย่าใจร้อน พิจารณาว่าเป็นตอนตามที่เห็น ความซับซ้อนจะซุกซ่อนปมประเด็น ถ้าดูผิดคิดไม่เป็น ก็เป็นภัย นิติธรรม คือเที่ยงธรรมสุจริต คุณธรรมคือชีวิตจิตพิสัย นิติธรรมคุณธรรมอยู่ในใจ อยู่ที่ใครรู้แบ่งแยกรู้แจกแจงครูเล็กลำปางวารกรออนไลน์ <coughs> คนพาล มีปัญญาทราม เมื่อทำบาปกรรมย่อมไม่รู้สึกตัว จึงมักจะเดือดร้อนเพราะกรรมของตน ไม่เหมือนคนถูก เพราะกรรมของตนเหมือนคนถูกไฟไหม้ ฉะนั้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดบนโลกใบนี้คือเวลา เพราะว่าไม่มีทางรู้ว่ามันจะพรากสิ่งที่สำคัญสำคัญไปจากเราตอนไหน ดังนั้นจงพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ